สวัสดีครับ อันนี้ก็คือบทที่ ยี่สิบห้า เป็นการทดลองชุดที่ ห้า การทดลองนี้มีวัตถุประสงค์ เป็นการเรียนรู้ทดลองโปรแกรม เอ ไอ ด้วยแบบอัลกอริทึมคณิตศาสตร์ แบบการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน ที่เราเรียกว่า unsupervised learning อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทดลองชุดที่ ห้า นี้ ประกอบด้วยอุปกรณ์ Raspberry Pi จอภาพ แป้นพิมพ์ และก็เมาส์ อย่างไรก็ตามเนี่ย ในการทดลองชุดที่ ห้า สิ่งที่ผู้เข้ารับการอบรม จะต้องทำมาก่อน ก็คือหนึ่งเนี่ย ให้เรียนบทที่หนึ่งจนถึงบทที่ยี่สิบมาให้เป็นที่เรียบร้อย ทำความเข้าใจมาพอสมควรนะครับ อันที่สองก็คือทำชุดทดลองที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ มาเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะชุดทดลองที่ ยี่สิบสาม เป็นการใช้ชุดข้อมูลชุดเดียวกันกับชุดทดลองนี้ แต่ชุดทดลองที่ ยี่สิบสาม นั้นจะเป็น Supervised Learning ก็คือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน แต่นี้เราจะใช้ชุดข้อมูลนี้มาใช้ในการทดลองนะครับ ด้วยการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน กิจกรรมอันแรกเลยก็คือเข้าสู่ Jupyter Notebook พิมพ์คำสั่งในเซลล์ ประกอบด้วย import pandas as pd แล้วก็อันที่สองก็คือ import request import pandas as pd เป็นการโหลด library ที่ชื่อ pandas และตั้งให้มันเป็นชื่อสั้นๆว่า pd เพื่อง่ายต่อการเรียกนะครับ ทีนี้ pandas เนี่ยเป็น library สำหรับ Python ในการจัดการและวิเคราะห์ข้อมูล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อมูลที่มีโครงสร้างและการดำเนินการสำหรับการจัดการตารางตัวเลขและอนุกรมเวลา import request เป็นการโหลด library request นะครับ ซึ่ง request เนี่ยเป็น library ที่ใช้กับภาษา Python ในด้าน เอช ที ที พี หรือ Hypertext Transfer Protocol ทีนี้เราเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า เอช ที ที พี เนี่ยเป็นมาตรฐานในการร้องขอและก็การตอบรับระหว่างเครื่องลูกข่ายกับเครื่องแม่ข่าย ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องลูกข่ายเนี่ยไป get ไปเอาข้อมูลจากเครื่องแม่ข่ายหรือเครื่องปลายทางเข้ามาได้นะครับ ทีนี้ ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือเราโหลดข้อมูล iris dot csv ผ่านทาง เอช ที ที พี หรือจะใช้ข้อมูลที่มีการโหลดก่อนหน้านี้มาใช้ก็ได้ นะครับ แล้วแต่ว่าความสะดวก แต่ในนี้เนี่ยอยากจะให้ผู้เรียนเนี่ย ได้ศึกษาวิธีการโหลดข้อมูลโดยผ่านการใช้ request นะครับ โดยผ่านทาง เอช ที ที พี ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเนี่ย จะ ได้รู้ว่าการใช้วิธีการแบบนี้มันมีความสะดวกในการนำไปใช้งานได้มากทีเดียว นะครับ ก็อันดับแรกก็เราก็ใช้ตั้ง ยู อาร์ แอล ก่อน ไปที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash archive dot ics dot uci dot edu แล้วก็ slash ml slash machine ขีด learning ขีด database slash iris แล้วก็ iris dot data อันนี้คือเราเอา ข้อมูลที่เขาพร้อมที่จะให้เราโหลดเข้าไปใช้งานได้ นะครับ เก็บไว้ที่สถาบันที่อเมริกา นะครับเป็นสถาบันการศึกษา และเสร็จเรียบร้อยคำสั่งถัดมาก็คือใช้ r เท่ากับ request dot get วงเล็บ ยู อาร์ แอล comma allow redirect เท่ากับ true อันนี้ก็อธิบายไปแล้วว่า ถ้าเราเกิดเราเจอในลักษณะของการใช้ตัวอักษรสั้นๆหรืออะไรทำนองนี้ที่เป็น ยู อาร์ แอล ก็สามารถ redirect เข้าไปได้ นะครับ แล้วก็ file name ที่เราจะจัดเก็บ อันนี้โดยโดยในนี้เนี่ยเราจะใช้คำว่า iris dot csv ผู้เข้าอบรมจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็ได้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่า เวลาเรียก ก็ต้องเรียกให้ตรงชื่อด้วย นะครับ แล้วก็เราก็ใช้คำสั่ง open file name นะครับ comma wb แล้วก็ dot write ของ r dot content นะครับ ก็จะได้ข้อมูลมาทั้งหมด สี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ทีนี้หนึ่งถัดมาก็คืออ่านข้อมูลจากไฟล์ที่มีการโหลดไว้ที่แหล่งบันทึกข้อมูล นะครับ ที่เราทำก่อนหน้านี้ อาจจะมาด้วยการโหลดผ่านทาง เอช ที ที พี หรือว่าจะมาการเซฟหรือบันทึกข้อมูลเก็บไว้ ที่โฟลเดอร์ที่เราสามารถเข้าถึงได้สะดวก ทีนี้ไฟล์ที่เราจัดเก็บตรงนี้จะเป็นไฟล์แบบประเภทที่เป็น ซี เอส วี ทีนี้ ซี เอส วี ก็มาจากคำว่า comma separate file นะครับเออ comma separate value นะครับหมายถึงว่า เอ่อไฟล์ที่มีข้อมูลแยกกันด้วย comma นะครับ ทีนี้เราใช้ Pandas ในการอ่านไฟล์ที่เป็น ซี เอส วี ทำให้การจัดการข้อมูลในการเข้ามาจัดการทำได้ให้ง่ายขึ้น Library นี้ก็ แนะนำให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามีฟังก์ชันอื่นที่เข้ามาใช้ ค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียว แล้วก็คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องทางด้านของคอมพิวเตอร์ นะครับ พวกวิทยาการข้อมูล พวกวิทยาเอ่อ พวกวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ กลุ่มที่เป็น Data Science อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ หรือว่ากลุ่มที่เรียนทางด้านไอที ก็น่าจะศึกษาตัวนี้เข้าไปเพิ่มเติมด้วย โดยใช้คำสั่งในการอ่านมาก็คือ df เท่ากับ pd.read underscore csv แล้วก็อ่านไฟล์ที่ชื่อ iris dot csv header ก็เป็น none นะครับ ชื่อก็ มีอยู่แค่สี่ชื่อที่เราจะดึงเข้ามานะครับ ก็คือคอลัมน์ที่ sepal length sepal width petal length petal width แล้วก็ species นั่นหมายความว่า ข้อมูลพวกนี้เราก็จะโหลดมาทั้งหมดอยู่ห้าคอลัมน์ นะครับซึ่งมีชื่อกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็โหลดเข้าไปเก็บไว้อยู่ที่ เอ่อเราเรียกว่า data frame ของ Pandas data frame เราก็ใช้ตัว เอ่อตัวที่เป็นตัวแปรชื่อว่า df นะครับ แต่ df นี่ก็ย่อมาจาก data frame เพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนยาวไป ก็คงจะรู้ว่าบางครั้งเนี่ย เอ่อ human error เนี่ย มีโอกาสที่จะ พิมพ์ผิดได้ง่าย นะครับ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้เราก็ เก็บข้อมูลจากสิ่งที่อ่านเนี่ยเก็บไว้ไปที่ df ก็เป็น array แหละครับ นะฮะ ทีนี้ถัดมาเราก็กำหนดตัวแปรสำหรับข้อมูลและก็ label ที่จะนำไปใช้งาน โดยข้อมูลที่จะเก็บเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่ x ก็เท่ากับ df dot iloc นะครับ เก็บไว้ที่ตั้งแต่ ตัวแรกก็คือที่เป็น index แล้วก็ใส่แค่ colon ไปแล้วก็คอมมา ถัดมาก็ศูนย์ colon สี่ ข้อมูลถัดไปก็คือตัวแปร y นะครับ เราดึงในแต่ละแถวดึงเฉพาะคอลัมน์ที่สี่ เพราะพอดึงเฉพาะคอลัมน์ที่สี่ก็คือ species นะครับ ก็ df iloc นะครับ ก็ปีกกาเปิดก็ colon comma สี่ นะครับ ทีนี้เพื่อความมั่นใจว่าเราดึงข้อมูลมาได้ถูกต้องนะครับ ก็ทดสอบหน่อยนะครับ ก็คีย์ x ตัวใหญ่ไปก็ กด Shift Enter ก็จะ display ข้อมูลมาก็ตามที่ โชว์เหมือนกับเห็นตัว lab นะครับ คือบททดสอบบทที่ ยี่สิบสาม ว่าดูว่าเหมือนกันไหมนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลของตัวแปร y นะครับ ก็จะควรแสดง Iris setosa Iris virginica อะไรทำนองนี้ครับ ที่เป็น ที่เป็นในลักษณะเขาเรียกว่าสปีชีส์ของมัน นะครับ ก็คือสปีชีส์ที่เป็นชื่อของของ ของกล้วยไม้ตรงนี้นะครับดอกกล้วยไม้ไอริส ทีนี้ หลังจากที่เราโหลดมาเราก็มาดูรายละเอียดของข้อมูล iris dot csv ที่โหลดเข้ามา ไว้ที่ตัวแปร df เราก็ใช้คำสั่ง df dot info นะครับ เมื่อเราใช้คำสั่ง df dot info ขึ้นมาปั๊บมันก็จะ display เลยว่า หนึ่งเรามีคอลัมน์อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ non none count แล้วก็ dtype นะครับ จะสังเกตว่าบรรทัดแรกเนี่ยมันจะบอกเลยว่า class นี่ชื่อ pandas dot core dot frame dot data frame นะครับเพราะอย่าง df เนี่ยก็มาจากคำว่า data frame นั่นเอง range index นี่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Data เนี่ย ก็คอลัมน์แรกก็จะเป็นการบ่งบอกถึงว่า จำนวนคอลัมน์ของเรามีกี่คอลัมน์ นะครับ คอลัมน์ที่ศูนย์ก็ใช้ชื่อคอลัมน์ว่า sepal length นะครับ มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ non none นะครับ Data type ก็จะเป็น float หกสิบสี่ Data ถัดมาก็คือ Data ที่หนึ่ง นะครับ ก็ใช้ sepal width หนึ่งร้อยห้าสิบ non none ก็ float หกสิบสี่ เหมือนกัน Data ที่สอง petal length หนึ่งร้อยห้าสิบ non none float หกสิบสี่ นะครับ ถัดมาก็ คอลัมน์ที่สาม ก็คือ petal width หนึ่งร้อยห้าสิบ non none float หกสิบสี่ แล้วก็คอลัมน์ที่สี่ก็คือ species หนึ่งร้อยห้าสิบ non none แต่นี่เป็น object ละ นะครับ ให้สังเกตดูครับว่าใน Python เนี่ยเวลาเริ่มต้นขึ้นมาเรานับคอลัมน์ที่ตำแหน่งที่ศูนย์ นะครับ เสมอ นะครับแม้กระทั่งในลักษณะของตัว array ก็เหมือนกัน นะครับ ข้อมูลที่เก็บก็คือตำแหน่งที่ศูนย์แหละครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ display นี่จะต้องตรงกันกับข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ตรงกันก็แสดงว่ามีการดึงข้อมูลมาที่ผิดพลาด ส่วนการที่จะไปเสริมเติมแต่งอะไรก็ว่ากันทีหลัง นะครับ ขอให้มันตรงก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้แนวทางในการเข้าไปจัดการ ในการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนก่อน นะครับ ทีนี้ non none เนี่ยก็หมายถึงว่า none เนี่ยจะเป็นแปลว่าข้อมูลว่างเปล่า เพราะฉะนั้น None นะ None ก็คือไม่ใช่ข้อมูลว่างเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ข้อมูลว่างเปล่าก็แสดงว่ามีข้อมูล นะครับ ถ้า ร้อยห้าสิบ ก็แสดงว่ามีครบละ ร้อยห้าสิบ ตัว เพราะว่าข้อมูลเรามีทั้งหมดอยู่ ร้อยห้าสิบ ชุด ถูกต้องไหมครับ ร้อยห้าสิบ แถว float หกสิบสี่เนี่ยหมายถึงตัวเลขจำนวนจริง หรือเลขที่มีทศนิยมที่เก็บเป็น หกสิบสี่ บิต นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ Object จะหมายถึง string ของ Python ซึ่ง Pandas จะมองเป็น Object นะครับ แต่นี่เราจะมองเป็น Python เอ่อเป็น string นะครับ เอ่อถัดมาก็คือให้ import library ดังรูปนะครับว่า import matplotlib.pyplot as plt แล้วก็ import seaborn as sns นะครับ อันนี้ก็คือ import matplotlib เพื่อที่จะได้แสดงภาพแล้วก็ seaborn นี่ จะเป็นการแสดงรูปภาพที่เป็นสถิติหลาย ๆ อย่างที่ matplotlib ยังทำไม่ได้อยู่ แต่ว่า seaborn นี่จะเป็นการดึงฟังก์ชันของ matplotlib เข้ามาเพื่อที่จะพลอตเป็นกราฟ นะฮะ ก็ ถัดมาก็คือแสดงกราฟของชุดข้อมูล เราก็ใช้คำสั่ง sns.pairplot นะครับ data เท่ากับ df ก็คือ data frame hue เนี่ยเราใช้ตัว species นะครับ แล้วก็ palette นี่ก็คือใช้เซตตัวที่สอง เพราะฉะนั้นค่าที่แสดงออกมาก็จะ plot show ที่เป็น species ว่า ดูว่า species ของเราที่ออกจัดแบ่งออกมาเป็นยังไง นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า กลุ่ม ของ Iris setosa จะแบ่งกลุ่มได้ง่ายที่สุด นะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่น โดยเราดูได้จากสีที่แยกออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ versicolor กับ virginica เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีเหลือแล้วก็มีทับซ้อนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้แยกค่อนข้างจะลำบาก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูกันโดยพื้นๆโดยทั่วไปตรงนี้เราก็มองว่า เออ น่าจะมีแค่สองกลุ่มมั้ง นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะดูแล้วกลมกลืนได้ แต่เป้าหมายของเราก็คือว่าเราเป็นการค้นหา label หรือว่าคลาสที่เราไม่รู้อะไรมาก่อน เพื่อให้อัลกอริทึมทางด้านการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนเนี่ย เป็นตัวจัดการให้เราเอง ใช่ไหมครับเพราะน่าสนใจ ทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามีสามกลุ่ม นะครับ ถัดมากิจกรรมที่สองก็คือ สองจุดหนึ่ง ก็คำสั่งในการนำชื่อคอลัมน์ออกจากข้อมูลไปเก็บไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อ feature เราไม่ได้ใช้ species เป็น feature ด้วย เพราะว่าเพราะคุณลักษณะมี สี่ อย่างแค่นั้นเอง ก็คือ sepal length sepal width petal length petal width เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดว่า features เท่ากับ df dot loc นะครับ ก็คือข้อมูลทั้งหมด แล้วก็เราก็ใช้แค่คอลัมน์ที่ชื่อ sepal length sepal width petal length และก็ petal width เท่านั้น สองจุดสอง ก็คือนำ K-mean มาใช้เป็นอัลกอริทึมในการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน โดย K-mean นี่ดึงมาจากตรงนี้ครับว่า from sklearn.cluster แล้วก็ import k-means k-mean อย่าเขียนให้พลาดนะครับ เพราะว่า k กับ m นี่ตัวใหญ่สองตัว แล้วก็มี s เติมตามหลังด้วย ใน sklearn cluster เนี่ยเรามีอัลกอริทึมในการทำทางด้าน cluster อยู่หลายตัวทีเดียว แต่ใน lab ครั้งนี้เราใช้ K-mean ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนได้ทำความเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน ถัดมาเราก็ K-mean เท่ากับ K-mean แล้วก็วงเล็บ n cluster เท่ากับ เก้าสิบเก้า เนื่องจากเราไม่รู้ว่ากลุ่มที่เราจะจัดว่ามีกี่กลุ่ม เราจึงกำหนดค่าไปที่ เก้าสิบเก้า กลุ่ม อย่าลืมว่าเรากำลังทำการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนนะครับคำสั่งถัดมาเราก็บอกว่าหลังจากที่เรากำหนดไอ้ไอ้ n cluster เท่ากับ เก้าสิบเก้า แล้ว เราก็ค้นหาจำนวนกลุ่มแล้วครับ หรือคลัสเตอร์ที่ให้ผลความแม่นยำสูงสุด ด้วยการใช้ elbow rule เป็นการวาดเส้นที่มี slope ใกล้กับ เก้าสิบ องศาเมื่อเทียบกับแกน y และมีค่าน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ แล้วเราก็ใช้ Matplotlib ในการวาดเส้นนะครับคำสั่งของมันก็ตอนแรกเราก็บอกว่า from sklearn dot cluster import kmean นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย from sklearn dot cluster import kmean เนี่ย เราไปไว้อยู่ที่บนสุดในการโหลดมาก็พอแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องโหลดซ้ำซ้อนนะครับ เพราะว่ามันโหลดได้เพียงครั้งเดียวนะครับ โหลดซ้ำมาอีกก็มีค่าเท่าเดิมนะครับเผลอๆจะทำให้การทำงานของเครื่องเนี่ยเสียเวลามากขึ้นนะครับ แล้วเราก็ตั้งตัวตัวแปรที่เป็น dimension เดี๋ยวก็คือ ดับเบิลยู ซี เอส เอส และเสร็จเรียบร้อยเราก็บอกว่า for k in range หนึ่ง สิบห้า ก็คือให้ทำเอ่อเรากำหนดตัวแปรให้ทำตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบห้านะครับ แล้วก็ให้ k-mean นะครับ เท่ากับ k-mean n cluster เท่ากับ k นั่นหมายถึงว่าจำนวนคลัสเตอร์นี่ตอนแรกเอา k เท่ากับหนึ่งก่อนคลัสเตอร์เท่ากับหนึ่งเป็นยังไงคลัสเตอร์เท่ากับสองเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราใส่แค่สิบห้าก่อน จริงๆอยากจะให้ใส่เป็นเก้าสิบเก้าก็ยังได้เลยนะครับ แล้ว k-mean fit feature ขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยเราก็ ดับเบิลยู ซี เอส เอส ดอท append append นี้ก็หมายถึงว่าเป็นการเพิ่มข้อมูลเข้าไปใน dimension นะครับ ในภาษา Python นะครับ ดับเบิลยู ซี เอส เอส ดอท append นะครับ วงเล็บเปิด kmean internear underscore วงเล็บปิด เสร็จเรียบร้อยพอเราได้ค่ามาในแต่ละกลุ่มนะครับ ที่เราทำในลักษณะของจำนวนคลัสเตอร์ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบห้า เราก็มาพลอตกราฟ พลอตกราฟเพื่อที่จะเราก็กำหนด fig size ครับ plt figure เอ่อแล้ววงเล็บ fig size นะครับคอมมายี่สิบ ยี่สิบนี่คือความกว้าง ยี่สิบ ช่องนะครับ ความสูงก็คือ แปด ช่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กำหนดว่าเป็น title ดับเบิลยู ซี เอส เอส slash k chart นะครับ ฟอนต์ของมันก็ขนาดราวประมาณ สิบแปด นะครับ plt plot ก็คือ range ตั้งแต่หนึ่ง สิบห้า นะครับ แล้วก็กำหนดให้มี grid ด้วย grid ก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นเส้นตีเป็นเส้นเพื่อจะให้ง่ายต่อการดู แนะนำนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือ plot.xlabel ก็กำหนดว่าเป็น amount of cluster font size เท่ากับ สิบสี่ แล้วก็ plt.ylabel นี่ก็คือ internear ก็ font size เท่ากับ สิบสี่ เช่นเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยก็ plot x click ก็คือ range ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ plot show เราก็จะได้เห็นรูปว่าแกน x เนี่ยเราให้ยาวไปถึง ยี่สิบ แต่จริงๆเราพลอตได้แค่ สิบห้า แค่นั้นเอง ถูกต้องไหมครับ เเรากำหนดค่าให้มันยาวได้ แล้วก็เรามานั่งดูกันว่า ค่าไหนที่มันช่วงที่ slope ใกล้กับ เก้าสิบ องศาเมื่อเทียบกับแกน y และมีค่าที่น้อยที่สุด ก็อยู่ที่ค่าที่ สาม หรือ สอง แค่นั้นเองนะครับ น่าสนใจนะครับในการใช้ elbow rule นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ สองจุดสี่ ก็ตรวจทานอีกครั้งโดยใช้โปรแกรมที่เรากำหนดขึ้นมา ทีนี้โปรแกรมที่เราตรวจทานเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าค่าที่แสดงออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราก็จะดูว่า K-mean cluster ภาพที่แสดงออกมาเนี่ยนะครับ ตัวแรก k เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ค่าของมันก็กระจาย ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าดูว่าเป็นกลุ่มเดียวกันซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ k เท่ากับสองก็น่าจะดูดีอยู่ แต่ว่ามีค่าบางค่าที่กระจายไปอยู่ในกลุ่มบนด้วย พอ k เท่ากับสี่เอ๊ะ มันเยอะไปไหม นะครับ K เท่ากับสามก็นั่นค่อนข้างจะดูดี แต่อันนี้คือคือตัว label ตัวแรกต้นฉบับเนาะ ดูแล้วว่าใกล้เคียงกันไหม นะครับต้นฉบับนี้เรามักจะพูดกันว่า ground truth หรือไม่ก็ ground label นะครับก็ดูว่าเออใกล้เคียงกัน ในลักษณะที่ไม่แตกต่างกันมาก นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียว นะครับ จากรูปก็จะเห็นได้ว่า K-mean เนี่ยที่ให้ดูเป็นไปได้มากที่สุดก็คือสามคลัสเตอร์ ซึ่งอาจจะมีข้อมูลกระจัดกระจายบ้างเล็กน้อย เราก็สามารถกล่าวได้ว่าการทำนายนั้นตรงกับ label ของชุดข้อมูลเดิมที่บอก label มาให้แล้ว และสามารถกล่าวได้ว่าการใช้แผนภาพ Elbow ทำให้เราสามารถทำนายได้ถูกต้องหรือใกล้เคียงมากที่สุด นะครับแต่อาจจะพลาดไปเป็นสี่กลุ่มก็ได้นะครับแต่ว่าอันนั้นก็คือไม่ไม่ไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากมายนะเพราะว่าการ ทำการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดแบบนี้ได้อยู่แล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของกิจกรรมเพิ่มเติม กิจกรรมแรกนี่ก็คือว่าให้เพิ่มคอลัมน์ในชุดข้อมูลเดิมอีกหนึ่งข้อมูล และใส่ข้อมูลแบบสุ่มทดลองดูว่า K-mean แบ่งออกได้กี่จำนวนกี่คลัสเตอร์ นะครับ แล้วก็อันที่สองลองดูว่าถ้าเราใส่จำนวนคลัสเตอร์น้อยลง นะครับ อาจจะใส่เป็นแค่สิบขึ้นมาจะมีผลในการแสดงภาพออกมาเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ สำหรับบทที่ ยี่สิบห้าเนี่ย ในในชุดทดลองนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็หวังว่าคงจะสนุก กับการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนนะครับสวัสดีครับ